สวัสดีพี่น้องทิวาศรีไพรมาแล้วครับ
นายทิวาศรีไพรเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแล้งฉันว่าน้ำแห้งปล่อยให้ฝนแล้งจะยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกคนล้วนมีแต่คราบน้ำตา
สวัสดีครับ ผมนายทิวาศรีไพรเบอร์สองนะครับ โปรดเลือกผมเป็นนายกอบต.ศรีเทพ เคยได้ยินเสียงนี้ไหมครับ และเสียงนี้ลืมกันหรือยังครับ
นายทิวาศรีไพรเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เสียงนี้แล้วครับ
นายทิวาศรีไพรเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เสียงนี้แล้วครับ
ขอให้บุญน้ำอยู่น้ำสู้ผู้ที่ป่วย ครับขอให้บุญส่วนนี้จงดลบันดาลแม่เนี่ยจงหายวันหายขึ้นนะครับเด้อสา
โดยนายทิวาศรีไพรเบอร์สองเบอร์สอง
ธุ นะครับเนาะ
เบอร์สอง
เออเออ บัดนี้ ฉัน
และเสียงนี้ลืมกันหรือยังครับ
โดยนายทิวาศรีไพรเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ออกพรรษานาวางามเด่น คืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาว
นายทิวาศรีไพรเบอร์สอง
เทศกาลวันแข่งเรือยาว
เบอร์สอง เบอร์สอง
พาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจ ไม่เหนื่อยไหมจำพายเหนื่อยไหม พ่อยอดชายคนเก่งของฉัน
บ้านเรายังมีสิ่งดีๆมากมายที่บ่งบอกถึงตัวตนของคนตำบลศรีเทพนะครับ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งที่จะนำไปสู่ความสุข และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณีและการละเล่นพื้นบ้าน ถ้าพร้อมที่จะไปด้วยกัน ถ้ารัก สงสาร เห็นใจ โปรดไว้วางใจกับผมนะครับ นายทิวาศรีไพร ผู้สมัครนายกเบอร์สองนะครับ เป็นนายกอบต.ศรีเทพ อย่าลืมนะครับ ได้โปรดพกบัตรประชาชนเข้าคูหากาเบอร์สองนะครับ เลือกผมนายทิวาศรีไพร เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีเทพคนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โดยนายทิวาศรีไพรเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง โดยนายทิวาศรีไพรเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง